สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆ ครับผม บรรยากาศตอนแลงๆ พาเบิ่งพาชมป่าบักแตงโมเนาะครับเนาะ ครับ บักแตงโมของเฮา เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็เก็บไปชุดหนึ่งครับนี่ เลือกเอาตัวมันแดงนะครับ ตัวมันเป็นตาสุก ตัวนี้อีก 2-3 มื้อก็สิได้เก็บครับ อันนี้สิเป็นพันธุ์บักโม ไอ้ซอนยาแม็กเนาะครับเนาะ ครับ มันบ่มีน้ำหดเนาะครับ ก็บ่ได้หน่วยงามปานใดครับ ปลูกแบบธรรมชาติ พาพี่น้องมาย่างเบิ่งเนาะครับเนาะ ตรงข้ามตัวพุ้นก็สิเป็นบักอึครับ ฟักทอง กำลังเป็นดอกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่ง นี่ครับ พามาย่างมาเบิ่ง หน่วยใหญ่เพิ่นก็มีเด้อครับเด้อนี่ ครับ ต้องเอาเครือปกไว้เนี่ยครับ จักหน่อย แดดแฮงครับพี่น้อง ครับ พาให้เบิ่ง ผมก็เก็บไปรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ เก็บไปก็บ่ได้เก็บไปหลายดอกครับ เลือกเอาหน่วยมันสุก ครับ พามาย่างชมเบิ่งครับ อันนี้สิเป็นฝั่งของเอกตาครับ ปลูกติดกันเลยครับ ปลูกสามสายพันธุ์ครับ มีเอกตา แบล็กแจ็ค กับไอ้ซอนยาแม็กครับ เอกตาเพิ่น หน่วยก็ขอรอแค่เหลือเนาะครับเนาะ หน่วยก็บ่ใหญ่ปานใดครับ ครับ ปลูกแบบบ่ได้ใส่น้ำเด้อครับเด้อ ระบบเทวดาครับ นี่เอกตาของเฮาครับพี่น้อง พามาย่างเบิ่ง ครับ หน่วยก็ถือว่างามอยู่ครับ หม่องงามหม่องบ่เนาะครับเนาะ บรรยากาศโดยรอบ กาก็หลายครับ กาก็ได้ ไล่เอาเทิงกาเทิงนกเอี้ยง หาแนวมาแขวนเพิ่นก็บ่อยู่ครับ ครับ พันธุ์เอกตา อันนี้สิฝั่งนี่สิเป็นของแบล็กแจ็คครับ ตัวนี้เป็นแตงโมแบล็กแจ็ค แบล็กแจ็คหน่วยเพิ่นสิออกดำๆ แหน่ครับ หน่วยงามครับ ขึ้นคูครับ เพิ่นสิขึ้นคูหม่องนี้นะครับนี่ หน่วยงาม พามาย่างเลาะเบิ่งเนาะครับเนาะ ไซส์ใหญ่ก็ยังเด้อครับเด้อ ไซส์ใหญ่ พามาไป หน่วยเพิ่นก็พอมีอยู่ครับ มีหน่วยแบล็กแจ็คนี่เพิ่นดกอยู่ครับ มีหน่วยอยู่สองสามข้องครับ แตงโมน้ำหมอก โอ้ ผลผลิตก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ อันใดบ่ฮู้บ่หยังก็ถามเพิ่น ในอันลงคลิปก็ถามเพิ่น ในยูทูบเพิ่นก็บอกยาบอกหยังนำแหน่ครับนี่ พามาเบิ่ง ก็ถือว่าได้อยู่ครับ แห้งแห้งเด้พี่น้อง เพิ่นก็ถือว่าทนอยู่ครับ บักแตงโม เป็นพืชที่ทนแล้งอยู่ครับนี่ ผมว่าสิบ่ได้แล้ว แต่ว่าพอได้เล็มอยู่ครับ เอาเครือเพิ่นนั่นเนาะครับเนาะ เอาเครือเพิ่นปกหน่วย พามาเบิ่งครับ เก็บชุดนี้ออกว่าสิปลูกชุดสองเลยครับนี่ ไถตากดินไว้ก็สิลงอีกชุดหนึ่งครับ ลองเบิ่งครับ ชุดสองว่าสิปลูกแบล็กแจ็คหมดเลยครับนี่ แต่ว่าแบล็กแจ็คผมว่าอันหน่วยเพิ่นงามนะครับ แต่ว่าโพงในเพิ่นมันอยากใหญ่อยู่ หรือบักแตงผมมันบ่สมบูรณ์บ่ผมว่า แต่ว่าเอ็กตาเพิ่นเนื้อแน่นดีอยู่ ในบ่ค่อยหลายครับ เอ็กตา ครับ ว่าสิปลูกไอ้ลงแบล็กแจ็คนี่นะครับ กับไอ้ซอนยาปูครับ ซอนยาปู ซอนยาพาด แต่ว่าสิเอาซอนยาพาดนะครับ จักถุงหนึ่ง ก็สิเอาแบล็กแจ็คนำเนาะครับเนาะ ครับ บรรยากาศค่ำๆ แลงๆ ครับ อันนั้นสิเป็นมันเด้อครับเด้อ มันนา มันนาก็กำลังได้กินปุ๋ยครับ กำลังขึ้น พามาย่างเบิ่ง ยาก็บ่ค่อยได้ฉีดหลายเนาะครับเนาะ จักเพิ่นฉีดจั่งใดแนวใดก็ค่อยปลูกค่อยเรียนรู้ไปครับ เบิ่งในยูทูบเพิ่น ผมห่างยาแต่ช่วงเพิ่นเป็นดอกเด้ครับนี่ ฉีดเพิ่น บางคนก็ว่าดอกเพิ่นสิร่วงสิหล่นจั่งใดครับ ก็เลยปล่อยยาแหน่ ฉีดช่วงเป็นหน่วยสิสุกนี่ก็เซาฉีดแล้วครับ ฉีดบางๆ หน่อยๆ แทบจะบ่ได้ฉีดเลยนะครับ เบิ่งแต่หน่วยเพิ่นก็ฮู้ครับพี่น้องเอ้ย แต่ฮอยแมงบ้งเนาะครับเนาะ ก็สิใช้ยากามือบีบยามกลางคืนครับ ช่วงเพิ่นเป็นหน่วยน้อยๆ บีบได้แหน่บ่ได้แหน่ครับ ครับ เอ็กตา เอ็กตาผู้สวย แบล็กแจ็คก็งามคือกันครับ ผู้ใดอยากปลูกก็ลองปลูกเบิ่งเด้อครับ ผมก็ปลูกแบบซาวผิดซาวถูกคือกันครับนี่ ครับ เอ็กตา โอ้ พี่น้องเอ้ย เฮาปลูก เฮาเห็นผลผลิต เฮาก็ มันมีความสุขนะครับนี่ บรรยากาศโดยรอบ กล้องก็บ่ชัดปานใดเด้อครับเด้อ ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายก็สิสั่นแหน่เนาะครับเนาะ ครับ พามาเลาะชมเลาะเบิ่งครับ พามาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ หน่วยน้อยก็สิเก็บไปต้มแจ่วครับนี่ ครับ หน่วยน้อยๆก็เก็บไปต้มแจ่วหลายแล้วเนาะครับเนาะ พามาเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศรอบๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ บรรยากาศตอนแลงๆ ป่าบักแตงโมของเฮาครับ ครับ ก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับ แมงด้งมันเจาะหน่วย เจาะหน่วย ครับ เบิ่งแล้วก็ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับ สวัสดีครับผม